สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกแพรจะทำเป็นรูปปลาหมึก โดยใช้รีไซเคิลจากแกนกระดาษทิชชู่นะคะ อันนี้ก็คือลูกแพรทำมาสักพักแล้วค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ จะทาสีแบบสวยๆ แต่ว่า หลายคนก็อาจจะทำเป็นแบบสีอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นแบบนี้ แต่ถ้าอยากทำตามก็ต้องใช้สีสะท้อนแสงสีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ นี่ก็คือแบบต้องใช้พู่กันเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้แล้วเดี๋ยวแบบมันจะทายากด้วย แล้ววิธีง่ายๆถ้าไม่ให้มันเปิดมากก็น่าจะทำแบบนี้อะค่ะ แต่ถ้าเปิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ล้างออกค่ะ นี่นะคะ ลูกแพรทำแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้แต่มันใกล้เสร็จแล้วค่ะ หากทำเสร็จแล้วก็สามารถตกแต่งได้นะคะ เป็นหน้าตารูปโกรธบ้าง รูปยิ้มบ้างอะไรนะคะ แต่ลูกแพร จะทำเป็นรูปยิ้ม โอเคค่ะ นี่คือ สีส้ม ก็จะเป็นสะท้อนแสงนะคะ ไม่ได้เป็นแบบธรรมดา เดี๋ยวก็เป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นสี จริงๆ ถ้าเราอยาก ถ้าเรามีเวลานะคะ เราก็สามารถทำด้านในได้ แต่อาจจะยากหน่อย อันนี้ลูกค้าทำด้านนอกอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไป วาดตกแต่งหน้าตาอะไรแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ระบายให้เสร็จก่อน แล้วก็เดี๋ยวลูกแพรก็จะหยุดแล้วก็ตกแต่ง หรือไม่ก็รอให้มันแห้งค่ะ แต่มันใกล้แห้งแล้ว นี่นะคะเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องใช้กรรไกรด้วยนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นแบบสีแบบนี้นะคะ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนละกัน เตรียมกรรไกรด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสีแบบนี้ แต่จะเป็นสีอะไรก็ได้ค่ะ เป็นสีฟ้าก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นสีอื่นก็ได้นอกจากสีเขียวหรือสีฟ้า นี่นะคะ สิ่งที่เตรียมอย่าลืม แล้วก็ ถ้าสมมติว่าแห้งแล้วใช่ไหมคะ ก็สามารถใช้ปากกาเลย หรือไม่ก็ตัดก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้ลูกแพรจะตัดไปก่อนนะคะ เออ วาดก่อนดีกว่า จะวาดเป็นหน้าตาตรงนี้ละกัน สวย ให้วาดตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าวาดข้างล่าง ก็ต้องกลับด้านมาอีกฝั่ง ถ้าวาดอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลับด้านแล้วค่ะ เดี๋ยวลูกแพรจะวาดแถวๆนี้อะค่ะ เดี๋ยวลองวาดดูก่อน น่าจะน่ารักดีนะ เอาเป็นผู้ชายละกันนะคะ ไม่เอาผู้หญิง เพราะว่ามันดูคล้ายๆผู้ชาย นี่ จะวาดเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะแบบตัดก่อนนะคะ แบบตัด ถ้าแบบว่าตัดแล้วมันเป็นสิบหนวด เก้าหนวด มันจะเกินก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะลูกแพรก็เคยทำเป็นสิบหนวดบ้าง ให้ตัดนะคะ ให้ตัดให้มันใหญ่หน่อยๆค่ะ อันนี้เป็นแบบมีหลายตัวแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวลูกแพรทำเยอะเหมือนกัน เพราะว่าสะสมไว้เยอะด้วย แล้วก็มีเยอะ นี่นะคะ เป็นปลาหมึกแบบนี้แต่ไม่รู้กี่หนวดเหมือนกันนะคะ ให้ฉีกออกอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็เออฉีกออก ฉีกออก แล้วก็มันจะตั้งได้ค่ะ นี่แบบนี้ แล้วเราก็จะเสร็จตัวหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวลูกแพรจะไปเอาให้หลายๆตัวมาดูเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงละกันนะคะ นี่น่ารักไหม แป๊บนึงนะคะ อันนี้จะเป็นเพื่อนคู่แฝดสำหรับลูกแพรนะคะ เป็นหลายตัวมากเลยค่ะ คือแบบจะนับยากหน่อยนะคะ เพราะว่าของลูกแพรมีเยอะหน่อย เดี๋ยวจะไปเอาอีก เพราะว่ามันมีเยอะมาก นี่นะคะ เป็นปลาหมึกหลายตัวเลย นับยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมีหลายตัว มันใกล้จะครบสิบแล้ว หรือไม่ก็มันอาจจะสิบแล้วก็ได้ โอเคค่ะ นี่คือเพื่อนฝูงของปลาหมึกนะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวสีน้ำเงินค่ะ น้ำเงินฟ้านะคะ ด้านล่างจะเป็นฟ้าเข้ม แต่อาจจะลงยากหน่อยค่ะ เพราะว่ายาก แล้วข้างบนก็จะเป็นสีน้ำเงิน อันนี้ตกแต่งตามันยิ้มแบบเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ต่อไปก็คือ สองตัวนี้เป็นเพื่อนซีกันค่ะ ที่ชอบแข่งขันอะไรกัน อันนี้จะเป็นตัวสีเขียว มันเหมือนจะมีผม ด้านในเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วนี่ก็คือสีเหลือง แต่ด้านในจะเป็นสีแดงนะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่ อาจจะมีนี่ละกัน ตัวนี้น่ารักจะมีหัวใจอยู่รอบๆนะคะ นี่ นี่นะคะ ต่อไปจะเป็นกระเพชร นี่ตัวนี้เลย ตัวจะสูงๆแต่หนวดจะเตี้ยๆนะคะ อันนี้ตัวแรกเลยค่ะ ทำเป็นเพชร ทำเป็นเพชร ทำเป็นหลายๆอย่าง แล้วด้านใต้ก็จะมีเพชรนี่ด้วยค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นแบบอย่างนี้ ด้านบนเป็นสีม่วง ด้านล่างเป็นสีชมพูนะคะ ด้านในอาจจะไม่มีนะ แล้วก็มันจะทำหน้าแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้เอามาจาก เปลือกขนมบ้างค่ะ แล้วก็เอามาติดๆให้เป็นสีนี้ แล้วก็จะแปลกๆกว่าเพื่อนด้วย ส่วนนี่เป็นตัวผู้หญิงน้อย เป็นข้างบนสีชมพูข้างล่างสีแดงนะคะ แล้วก็ตัวที่เราทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือใครก็ตามอยากทำก็ลองทำแบบนี้ก็ได้นะคะ มีหลายตัวมากเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ลูกแพรขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ